ว้าว ตอนนี้นะครับ ก็ไข่ของเราก็เริ่ม เริ่มแข็งแล้วนะครับ นี่ครับ กลิ่นหอมมากนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลานะครับเกือบเกือบตีสองแล้วนะครับพอดีผมบังเอิญหิวนะครับว่าจะมาทำเมนูเด็ดดูนะครับนั่นก็คือมาม่าไข่ตุ๋นนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างหิวมากเลยครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นมาม่านะครับที่ผมลวก ลวกไว้แล้วนะครับผม ผมก็จะมีของเหลือในตู้เย็นนะครับที่ผมหาได้ก็จะมีโบโลน่านะครับที่มันค้างอยู่ในตู้เย็นแล้วก็มีผักกาดขาวนะครับแล้วก็ไข่นะครับนี่ครับ ไข่สองฟองของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะทำมาม่าไข่ตุ๋นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมาม่าที่เราลวกไว้แล้วนะครับขั้นตอนแรกครับตอกไข่ใส่ไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับไข่ผมก็เหลือแค่สองฟองนะครับในตู้เย็น จริงๆก็อยากใส่ให้มันเยอะกว่านี้ครับแต่พอดีมันเหลืออยู่สองฟองสุดท้ายแล้ว ประมาณนี้ครับแล้วเราก็ เติมน้ำเปล่าเข้าไปหน่อยครับผม ประมาณนี้ แล้วเราก็ ใส่ผักที่เราที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับใส่ลงไปนะครับโบโลน่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันครับ คนๆให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากัน <coughs> เราจะทำขาหม้อเลยนะครับ ประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหน นี่ครับ ตีให้เข้ากัน ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ตามด้วยเครื่องปรุงมาม่าครับมาม่าผมจะเป็นมาม่าหมูสับนะครับแล้วก็ใส่ไปให้หมดเลยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันครับผม น้ำมันก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันหิวแล้วครับต้องรีบทำครับผม ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ โอเคแล้วก็คนให้เข้าเข้ากันแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งเตานะครับทิ้งไว้ให้ไข่มัน ให้ไข่มันสุกนะครับมันก็จะเป็นไข่ตุ๋นแล้วครับแค่นี้ครับง่ายๆนะครับ เราก็ตั้งเตาเลยครับ เดี๋ยวนะขยับกล้องหน่อย ผมจะจุดเตานะครับ โอเคเราก็ตั้งเตาแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่มันใกล้สุกเลยนะครับผม ว้าวตอนนี้นะครับ ก็ไข่ของเราก็เริ่ม เริ่มแข็งแล้วนะครับนี่ครับ กลิ่นหอมมากนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามากินกันครับผม นี่ครับตอนนี้ผมก็คิดว่าได้แล้วนะครับเพราะว่าไข่ แห้งหมดแล้วนะครับขอบขอบเริ่มจะเริ่มจะไหม้แล้วนะครับแต่กลิ่นนี่หอมมากครับผมเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมมาม่าไข่ตุ๋นของเราก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมทำขาหม้อนะครับนี่ครับ แข็งกระด้างหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมหิวมากนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อืม กลิ่นมันหอมมากเลยครับมันเป็นมาม่ากลิ่นหมูสับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตรงขอบขอบ ขอบขอบหม้อมันจะเกรียมๆนะครับเนี่ยหอมมากข้างในก็จะนุ่มๆไข่หน่อยนะครับ อืม ผมกดกล้องหน่อย เนี่ย ประมาณนี้ อืมอร่อยมาก เออหิวตอนดึกครับเปิดตู้เย็นเจออะไรก็ลองมาทำทำดูครับ มาม่าไข่ตุ๋น ไข่มันจะไม่ค่อยกรอบครับผมว่าไข่มันน้อยไปหน่อยนะต้องประมาณสักสามฟองถึงสี่ฟอง แต่ไข่ผมเหลือแค่สองฟองในตู้เย็น อืม แต่ก็อร่อยครับ อร่อยหรือว่าหิวก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก อืม อร่อยมากผมว่าเครื่องมันครบเลยครับมันมี โบโลน่าใส่ด้วย แล้วก็ผักกาดขาว อืม ตรงขอบขอบมันก็จะเกรียมๆแบบนี้นะครับ อย่างตรงนี้แหละหอมมาก มันมีกลิ่นหอมนะครับ มันยังไม่ถึงกับไหม้นะครับผม มันแค่เกรียม อืม อืมรสชาติเด็ดมาก ลองไปทำตามมาได้นะครับ อร่อยจริง โบโลน่า ผักกาดขาวนะครับ อืม นะครับให้ดูตรงขอบ ตรงขอบนี่แหละพีคมากนะครับ มันเป็นเกรียมเลยหอมมาก ส่วนตรงกลางก็จะนุ่มๆนะครับละมุนลิ้นเนี่ยครับไข่เกาะเห็นไหมครับไข่เกาะเต็มเลยนะครับไข่ตุ๋นนะครับ อืม ฟินมาก ถ้ามีไข่อีกสักสองฟองมันน่าจะฟินกว่านี้นะครับ เมนูประหยัดครับผม ทำกินช่วงโควิดนะครับ ก็ work เลยนะครับ แล้วก็อร่อยด้วย นี่ครับ ขอบๆที่เกรียมๆ อืม อืม โคตรอร่อย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าตรงเส้นนี้ไข่ก็เกาะเต็มเลยนะครับ อืม ฟินจัด อร่อยจริงนะครับเนี่ยไม่ได้โม้เลย มันจะมีความหอมของไข่ แล้วก็ผงมาม่าเป็นผงหมูสับนะครับที่เราใส่ไป ลงตัวมาก ตอนนี้ก็อัดมาก็เกือบห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผมตอนนี้ผมก็ ให้ชมเพียงเท่านี้แล้วครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะทำอะไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอกินก่อนนะครับผม อืม ลองไปทำตามได้นะครับสำหรับสายประหยัดนะครับช่วงนี้กำลังเหมาะนะครับสำหรับโควิด สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมลองไปทำตามกันนะครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ